ยังไม่ทันอะไรเลย
เมื่อกี้ค่ะวันนี้มาร้องเพลงเปิดงานต้นคริสต์มาสเป็นครั้งแรกด้วย
เรียกว่าต้อนรับเข้าเทศกาลแล้วเป็นไงบ้างเออ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ผิดผิดถูกถูกไปหมดเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันเลยค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าต้นคริสต์มาสที่เราเห็นมาแต่ไหนแต่ไร
เออ
วันนี้เราเราได้เป็นคนร้องเพลงเปิดด้วย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เออวันนี้รูปแบบโชว์เป็นไงคะความอลังการ
อลังการอลังการมากแบบบอกไม่ถูก อลังการแบบร่างกายไม่ใช่ของเราแต่อุทิศให้กับช่วงเทศกาลก็ระยิบระยับตามตัว
อ่า เออดูได้แต่ชุดแล้วเนาะเบา
จริงๆ หนูมองไม่เห็นอะไรเลยตรงพื้นคือไม่สามารถดูอะไรได้เลย
ๆเออ
ค่ะ
ก็มาบอกว่าถ่ายรูปอะไรกันได้เนอะฝากงานนิดนึง
เออใครสนใจยังไง
สนใจ
ใครสนใจอยากอยากจะมาเที่ยวมาร่วมอ่
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาถ่าย
อ๋อค่ะ
า
ก็จริงๆแล้วช่วงคริสต์มาสนะคะ เป็นช่วงเทศกาลที่แบบโบชอบแล้วก็อินมากๆ มันแบบมีความอบอุ่นนะคะ ก็แน่นอนว่าเราต้องมาเที่ยวกับคนที่เรารักเนาะมีมีการแบบว่าตกแต่งประดับประดาที่สวยงามมากๆ อยากให้มากันเยอะๆนะคะ CentralEmbassy คือโบเองก็จะมานะคะ ถ้าใครแอบเจอกันก็ทักทายได้ค่ะ
โบโบกี้ครับขออนุญาตถามถึงเรื่องที่เพลงเราสื่ออารมณ์ถึงทำให้
ให้ไบร์ทร้องไห้
ไบร์ทต้องแบบว่าเสียน้ำตาเลย
เออ
อ๋อค่ะ ก็
เออรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าทำให้ไบร์ทอินขนาดนั้น
เขาบอกว่าเขาอิน
รู้สึกตกใจมากค่ะที่ที่น้องแบบว่าร้องไห้แบบเห็นน้องแล้วสงสารน้องมากเลย
ตอนที่เราร้องอยู่เราเราได้เราได้แบบ eye contact แล้วเห็นขนาด
สื่อสารสื่อสารยังไงอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆตอนนั้นไม่เห็นเลยค่ะ เหมือนมาเห็นมาเห็นข่าวตอนหลัง
อ๋อ ออกมาเห็นในคลิปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ตกใจมากน้องเป็นอะไรหรือเปล่าแบบทำไมเศร้าแล้วแบบรู้สึก เราก็รู้สึกดีที่ที่เพลงเราแบบไปถึงทุกคนจริง ๆ แต่ว่าเราก็รู้สึกแย่ที่เราทำเขาร้องไห้หรือเปล่า
อ๋อ
ใช่แต่ว่าน้องบอกว่าไม่เป็นไรผมไม่ผมไม่มีอะไร
เราก็เลยรีบ direct ไปหาเขาเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปกติก็มีเหมือนมีคุยกันบ้างอยู่แล้วใน direct อะไรอย่างเงี้ย
เออเห็น เขาบอกว่ารู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ค่ะก็เลยได้บอกเขาว่า ถ้าเจออะไรอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ แล้วก็สู้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วเราทราบสาเหตุที่แท้จริงหรือยังครับ
เพราะตอนให้กำลังใจ
ทราบแล้วเปลี่ยน ทราบแล้วเปลี่ยนเลย
<laughs> คดีพลิกเหรอ
น้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นอะไรครับ
เออผมแค่
ผมอินเพลง
อืม
แบบแล้วก็ชอบเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างครับที่น้องรู้สึกแบบชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานของเรา
โล่งใจค่ะ <laughs> โล่งใจมากๆที่ที่น้องแบบว่า
<laughs>
อินเพลงมากๆ แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ได้มีเรื่องเศร้าในใจค่ะ
เขาบอกว่าเราน้องอะเขาว่าติดตามของเพลงของเราทุกเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ยอืม
เหรอคะ ล่าสุดก็ก็แอบมีผลงานร่วมกันด้วย
ใช่ใช่ใช่ทั้งหมด เอ้ยอ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมีก่อนหน้านี้หรือว่ามีมีหลังจากที่ไอ้นี่นะครับแบบว่าที่ที่แบบว่าเขามาเนี่ยหรือว่าเคยแบบเขาติดต่อมาก่อนไอ้นี่ตั้งนานแล้ว
ตอบยากมากรอติดตามเลยค่ะ
ทำไม อ๋อมันเป็นโปรเจกต์พิเศษเหรอ
ตอบยากมากใช่ค่ะ
สำหรับเรามีความสนิทสนมกับน้องขนาดไหนครับ
กับไบร์ทใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
จริงๆก็เหมือนได้เจอน้องตามงานแล้วก็เหมือนน้องรู้จักกับนักดนตรีในวงอยู่ด้วยค่ะ
อืม
น้องแบบว่าเล่นกีตาร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามว่าสนิทไหมก็สนิทสนิทนะคะ
อืม ครับ
มองตรงมองตรง
มองตรง
ให้มองตรงให้มองตรง
เวลาตอบมองตรง
อย่าตกใจ
ใจ
เออเออเออ
โอเคอ่ะต่อต่อต่อ
แต่ก็ดีใจใช่ไหมที่แบบเราชื่นชอบเพลงเราเกือบทุกเพลงเลยเนาะ
ดีใจดีใจมากๆเลยค่ะแบบขอบคุณไบร์ทมากเลย
ครับเราก็เป็น เอฟ ซี เราแล้วแล้วเราเป็น เอฟ ซี เขาติดตามผลงานเขาบ้างไหม
แน่นอนค่ะ
นี่ตัวยงไหมครับ
ใช้ได้โอ้โห
ใช่ได้
ขอติดตามเงียบๆได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวรู้ตัวเดี๋ยวรู้ตัว
รู้กันหมดใช่แอบติดตามอยู่เงียบๆค่ะ
เออ เอออ่ะ
อ่ะปีนี้ก็เป็นปีทองของเราเหมือนกันเนาะรับงานละรัวมากๆเลยมันเป็นยังไงบ้างชีวิตเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
ชีวิตเปลี่ยนไหม ชีวิตก็ว่างน้อยลงค่ะ ทำงานเยอะขึ้น สุขภาพแย่ลง
คิวมันแน่นขนาดไหนเอาจริงๆแบบต่อต่ออาทิตย์เนี่ยเจ็ดวันเนี่ยเราแน่นยังไง
ว่างเลยไหม
อ่า คิวมันแน่นประมาณว่าอาทิตย์หนึ่งมีมีสิบวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เหมือนเหมือนอาทิตย์หนึ่งมีสิบวัน
เออ
แต่จริงๆอาจจะแบบอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนเราเป็นคนแบบว่าชอบคิดงานตลอดเวลา แล้วก็เรา active ที่จะทำงานเหมือนเราเป็นคนบ้างานระดับหนึ่งค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นนักร้องอ่ะเราเรากลัวเรื่องเขาเรียกว่า
อย่างที่ผ่าน เสียง
ปัญหาสุขภาพปัญหาเสียงอะไรเงี้ยหลายคนจะต้องเจอ เราคิดว่ามันจะไปกระทบไหม
จริง ๆ ก็กระทบอยู่นะคะ เวลาที่กระทบทุกครั้งก็ แฟนๆ ก็จะเห็นผลกระทบค่อนข้างชัดเลยอ่ะ ก็เราทำได้ก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อให้เตรียมพร้อมกับงานที่จะเกิดขึ้นอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เพราะว่าเสียงของเราก็เหมือนเป็นเครื่องดนตรีด้วยเนาะใช่
ตอนนี้ก็สนุกกับงานเนอะแบบว่าเพลงก็แบบว่าแฟนๆตอบรับดีมาก
สนุกมากค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็แอบกระซิบว่าจะมีเพลงใหม่เดือนนี้ด้วยค่ะ เป็นเพลงเป็นแบบจริงจังมากๆค่ะ
จะเศร้ากว่าเดิมอีกเหรอคะหรือว่ายังไง
เออ
เพลงนี้ไม่เศร้าเลยค่ะ
มันก็
เพลงนี้เป็นเป็นจากเศร้าเป็นแซบค่ะ
อ่า อ่า
จะได้เห็นเราได้เห็นเราเต้นด้วยเหรอ
เปลี่ยนแนวเหรอ
ไม่แน่ใจเลย
อ่ะโชว์สักนิดนึงเต้นน้ำย่อย <laughs> ชุดได้แล้วนะเอาเร็วๆได้ปะไม่ได้
มันจะมี signature ไหม signature signature เออได้ได้
จะได้เห็นเมื่อไหร่ครับกับสิ่งที่มันเป็นการเปลี่ยนลุคของตัวเอง
อ่าใบ้ๆเลยนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า <laughs> ใบ้ใบ้มากไปไหม
ไม่
อันนี้เฉลย
ไม่ไม่
อันนี้อันนี้ใช้
อัน
เลย
คำว่าบอกดีกว่า
อันนี้เหมือนบอกแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะก็นักร้องตัวย่อโบกี้ไลออนนะคะ
เออ
อ่า
จะจะแอบแบบปล่อยเพลงแอบแอบวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเดือนนี้เดือน
พฤศจิกาย
พฤศจิก
น
พฤศจิกายนค่ะ
า
เออ
ก็อาจจะ อาจจะแอบไปฟังได้เลยค่ะ
อ่า
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ได้เห็นอีกลุคนึงของเราเนาะ
เป็น เป็นอีกแนวหนึ่งเนาะ
เป็นแนวที่ในชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นค่ะ
อ่า
ประมาณว่า เพลงทำคนเศร้ามาเยอะแล้ว
เออคราวนี้จะมาเปลี่ยนเป็น
ทีเนี้ย
โบกี้ขาแดง
แต่
ไม่บอกดีกว่า
<laughs> ไม่ได้
อ่า
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ยังแต่งเองทำเองเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ แต่งเองทำเอง
ตื่นเต้นไหมกับการที่เราจะมาเปลี่ยนแนวเพลง ให้เป็นแฟนฟัง
ตื่นเต้นมากค่ะ เชื่อว่าค่ายก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ
เหมือนแบบว่ามันเป็นการลองเออ
ลุ้นลุ้นผลใช่ไหม
เพราะว่า
ได้ฟังหรือยังเพลงนี้
ว้าย
ได้ฟังหรือยัง
จริงๆ จริง ๆเรียกได้ว่าค่ายไม่เคยได้ฟังเลย เพิ่งจะได้ฟังตอนที่เป็น master แล้วซึ่ง
ก็คือเดี๋ยวไปรอเซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะ เขาก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์ระดับหนึ่งเหมือนกัน ใช่
แต่ว่าก็แอบรู้ว่าแฟนๆจะแบบว่า feedback กลับมายังไงเพราะแต่ละเพลงของเรามันแบบว่า มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
กระแสตอบรับดี
อันนี้ลุ้นที่สุดแล้วว่าแฟนๆจะจะรู้สึกยังไง เพราะว่าเพลงที่ผ่านมามีความเศร้ามีความนุ่มมีความเจ็บแบบ
อ่า
นวลๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันแสบมากค่ะ
อ่า
อีกนิดนึงก่อนหน้านี้เหมือนหนูบอกว่าโพสต์ทวิตว่าบอกว่าตื่นมาแล้วโสดเลยมันคืออะไรอ่ะ
<laughs>
คอนเทนต์หรอ
อ๋อ
ยังไงมัน
หรือมันเป็นเนื้อเพลงเหลือยังไง
เป็นเนื้อ
เออ
หรือ
เพลงใหม่เหรอหรือเพลงใหม่แซ่บๆ
เออ ต้องพูดความจริงเหรอคะ
แล้วแต่หนูแล้วแต่หนู
เอาเอาที่หนูสะดวก
ยังไม่พูดแล้วกัน
อ่า
มีมันมีความจริงอยู่แต่ว่าอยู่ที่ว่าความจริงอยู่ที่ไหน แล้ววันนี้โบเลือกที่จะเก็บความจริงไว้ก่อน
อ่า
ใช่
โบกี้เขามี
กันยี่สิบห้าหรือเปล่า เราของเพลงการหรือเปล่าเพลงใหม่
ไม่รู้ เอาพี่หนูโกหกไม่เป็นนะ
เออ
ถามอะไรหนูก็ตอบอาจจะดูไม่ดีต่อภาพลักษณ์บ้างอันนี้ เป็นเพราะทำตัวเอง
อ่า
เป็นคนเก็บความลับไม่อยู่
ใช่ค่ะ อย่าถามเยอะอย่าถามเยอะเดี๋ยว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 มา
เดี๋ยว
เออเราจะได้ไม่ต้องถามจากความลับหลุด
ใช
โอเค่ครับมีอะไรต่อไหม
โอเคเนาะ
อันนั้นฝากพี่สักนิดนึงให้แฟนๆได้ติดตามกับเพลง ที่จะเกิดขึ้น
ขอเก็บไว้ก่อน
เอาฝากไม่ได้หรอ
เพลงอะไรนะ อ๋อไม่ยังไม่ต้องบอกชื่อเพลงใช่ปะ
ยังยังยังหลุดจะหมดแล้วลูก
โอเค
ไม่ไม่ไม่แค่บอกว่า
หลุดจะหมดแล้วเนี่ย
แค่บอกให้เขาว่าติดตามว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับเขา
เออวันวันอะไรไปรอติดตามอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะเพราะที่เหลือมันจะหมดแล้ว
โอเคค่ะ จริง
ใช่
พี่พวกพี่ถามกันหนูก็ตอบหมดอ่ะ มันไม่รู้จะเก็บอะไรอ่ะ
เออ
โอเคค่ะ
อาฝากแล้วกันเนาะ
ก็ฝากติดตามเพลงใหม่ของโบนะคะ ปล่อยเดือนนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เลือกวันเองกับมือ
เออ
เออ
แล้วก็เพลงนี้เรียกได้ว่า จริงๆก็ลงแรงลงใจทุกเพลงแต่เพลงนี้จะเป็นพิเศษในด้านความแสบ
สุดไปน้ำ
ไม่รู้จะแสบขนาดไหนจะดื้อขนาดไหนก็รอติดตามนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ